อย่างก็ตีนเต่า เนี่ยนะ เขาบอกว่าคนมันรักไปแล้วทำอะไรก็ดูดี
ใช่
โผล่มือมาอย่างนี้ยังบอกว่าหล่อเลย
กูจะบอกให้มึงรู้กูไม่ใช่ใครที่ไหนกูในนามขุนโจรกฤษณะ
ไอ้คุณโจร
ถ้ามึงไม่อยากที่จะจบชีวิตที่นี่ก็หนีไปซะ
ข้าหนีไม่ได้แล้วเจ้าคงไม่นึกบริษัทของข้าอัศนัยฉายากูด้วยอัศนัยร้อยศพ
ใช่
ฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ
ไก่
ตอนตรุษจีนฆ่าไปตั้ง100 ตัวไปไหว้เจ้า
หากแม้เจ้าต้องการราณีพระกุมารข้าไอ้ขุนโจรยี่พวกเจ้าก็สมควรตาย
ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ตายแล้วยึดคณะมันมาเราสามคนจะไปตั้งคณะกันใหม่
จัดไปคณะสาม มึงไม่ต้องห่วงเจ้ากูเก่งมากเจ้ากูนี่สู้ใครไม่เคยแพ้โอ้โหฝีมือดีกว่าใครเยอะแยะ แล้วสู้นะมึงเชื่อไหม
ถึงแม้ร่างกายจะไม่สมประกอบแต่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองใครครับท่านผู้ชมโอ้ยเก่งเหลือเกิน
เจ้ากูนี่เก่งฝีไม้ลายมือโอ้โห
โอ้ม้วน
ดู เอาแหวนเอาแหวนเอา ก็แทงหัวด้วยเจ้ากระโดดแทงหัวด้วย
ดีอกดีใจครับท่านผู้ชม
เจอ
สู้มันนะ โอ้โหนักเลง โอ้ยสู้มันดีนะวะ เฮ้ยตายกับมึงเฮ้ยกูมีระเบิด
ไอ้หนูไอ้หนูมานี่ไอ้หนูมานี่ไอ้หนูมานี่เราไปอยู่นี่
เฮ้ยไอ้หนุ่ม มึงไปไหน
ฮะ
ระเบิดไหนอะ
ไม่มีก็บอกหลอกมัน
จะโถยมึงไม่เห็นได้ไงว่ากูกำลังจะชนะแล้ว
อะไรนะ
กูกำลังจะชนะแล้ว
แพ้เมื่อกี้เนี้ยเหรอ
เฮ้ยไอ้พวกขุนโจรกฤษณะถ้าแน่จริงอะมึงเข้ามาฆ่ากูอีกวะ
เฮ้ยฆ่ามันน้องพี่
ตายแล้ว
อย่ากลัว
วิ่งหนีก่อนครับวิ่งหนีก่อนครับ ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยกลครับท่านผู้ชม
เฮ้ย ที่ไหนวะลาลง อยู่ไหนวะ หยุด ลาลง
เมื่อสักครู่นี้
มันบอกมีระเบิด
มีคนบอกว่ามีระเบิด
ใช่
ไหนว่าระเบิดมันหลอกแล้วนี่หว่า
เขาเหรอเตง
น้อยแน่น้อยแน่ ไอ้คนคนนี้ มันเป็นคนโอ้โหจะติดคอเลยที่เก๋อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อิ่มแล้ว
เฮ้ยมีแหวนมั่นกันด้วยเหรอวะเนี่ย
ไอ้คนคนนี้ มันกล้าเสียยิ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้กูเจอนะว่ามึงเป็นใคร ถ้าหากกูเจอเนี่ย มึงยืนกูก็ฆ่า
ไอ้
แต่ถ้าหาก มันนั่งกูก็ฆ่า
เฮ้ย นอนดีกว่าครับ
ไม่ว่ามันจะนอนกูก็จะฆ่า ฆ่าฆ่า
โอ้ยเก่ง
ว่าอยู่ไหนวะ
เฮีย ชิบหายโกรธแค้นเคืองกูเลี้ยงหนาก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
มึงนี่เองที่สร้างระเบิดปลอมฆ่ามันให้ตาย
พร้อม
ได้
ใครขวางหน้ามึงฆ่าหมดครับ
ที่ไหนเฮ้ยตามไป
กองโจรของกฤษ